สวัสดีค่ะ Ta Bunyaporn นะคะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตาม วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 1 เดือนกันยายน 2564 นะคะ วันแรกของต้นเดือนกันยายน เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ในวันนี้กัน ในช่วงเช้านี้นะคะ มีการประกาศข่าวที่ถือว่ามีความสำคัญ ดูจากกล่องจะเห็นได้เลยว่าเป็นข่าวกล่องแดงของออสเตรเลียนะคะ ที่ตลาดเปิดในช่วงเช้านี้ การประกาศข่าวช่วงเวลา 8:30 ของตัวเลข GDP นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า GDP คืออะไร GDP ก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ เป็นการประกาศตัวเลขในไตรมาสที่ 2 นะคะ ที่ออกโดยสำนักสถิติแห่งออสเตรเลีย GDP ก็คือการวัดมูลค่ารวมของสินค้าและบริการทั้งหมดที่ผลิตในออสเตรเลียนะคะ GDP ถือเป็นตัวชี้วัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสุขภาพในวงกว้างนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึง เศรษฐกิจของฝั่งออสเตรเลียเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขที่สำคัญของ GDP นะคะ แล้วมันมีปฏิกิริยายังไงกับกราฟบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เดี๋ยวขอดูฟินวิทนะคะ ดูความแข็งค่าในช่วงเช้านี้ของฝั่งออสเตรเลียมาดูกันว่า ตะกร้าค่าเงินนะคะ ออสเตรเลียก็ยังไม่แข็งค่าเท่าไหร่ในช่วงเช้านี้เนาะ ดอลลาร์สหรัฐที่ถือว่าแข็งค่าที่สุดนะคะ ก็ยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ในช่วงเช้านี้ ตัวเลขยังเป็นลบอยู่นะคะ ลบ 0.2% นะคะ นี่คือกราฟของคู่ AU นะคะ AUD USD ถ้าดูจากกรอบเวลารายวันเนาะ ก็มีการปรับตัวขึ้นท่ามกลางความ อ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะคะ หลังจากที่มีการประกาศการผ่อนคลายเชิงนโยบายของประธานเฟดเจอโรมพาเวลนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ได้มีการประกาศมาก็ทำให้หลายสกุลเงินเกิดการปรับตัวขึ้นนะคะ ดอลลาร์สหรัฐก็ยังคงอ่อนค่าอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็รอดูในวันศุกร์แรกของต้นเดือน ที่จะมีการประกาศตัวเลขที่สำคัญของดอลลาร์สหรัฐเกี่ยวกับการจ้างงานและการว่างงานนั่นเอง เราก็ต้องมาดูอีกว่าการปรับตัวขึ้นแบบนี้มันปรับตัวขึ้นไปรอข่าวที่สำคัญของดอลลาร์ที่จะประกาศในวันศุกร์นี้หรือเปล่านะคะ ถ้าการประกาศนั้นการจ้างงานที่ออกมาเยอะขึ้น การว่างงานที่ถือว่าน้อยลงนะคะ ถ้าดอลลาร์แข็งค่าเมื่อไหร่ มีโอกาสที่กราฟของคู่ AU นะคะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูสถานการณ์ในวันศุกร์ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในความชัดเจนมันไม่มีความชัดเจนเราก็ดูวิเคราะห์กราฟดูได้ไม่จำเป็นต้องซื้อขายอยู่ตลอดเวลานะคะแต่เราวิเคราะห์เพื่อดูแนวโน้มดูทิศทางของกราฟแต่ละสกุลเงินว่ามันมีความชัดเจนไหมนะคะ ความชัดเจนมันก็ต้องรอดูข่าวและการทะลุเบรกด้วยเช่นกันนะคะแนวรับของคู่ EU ถ้าดูจากกรอบเวลารายสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ปรับฐานราคาลงมาที่ 0.71242 แล้วก็ 0.71037 นะคะถ้าดูจากกรอบเวลารายเดือนที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะในเรื่องของแท่งสัญญาณการเข้าซื้อขายยังไม่มีให้เห็นชัดเจนนะคะ ราคาที่ถือได้ว่าเป็นแนวรับที่แข็งก่อนหน้านี้ถ้าดูจากกรอบเวลารายเดือนย้อนไปก่อนหน้าเนาะอยู่ที่ 0.6974 ต้องรอดูการประกาศที่มีความสำคัญถ้าทะลุราคานี้นะคะ 0.712 ถ้าทะลุราคานี้ไปได้แนวรับถัดไปรออยู่จุดนี้นะคะที่ทำสัญลักษณ์ไว้ กรอบเวลารายสัปดาห์นะคะก็มีการเทขายนะคะการเทขายสัปดาห์ก่อนหน้านะคะ แล้วก็ได้ปรับตัวขึ้นอย่างที่บอกหลังจากที่มีการประกาศข่าวแถลงการเนาะทางธนาคารทางเฟดก็ทำให้คู่ AU นั้นได้ปรับตัวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูการทะลุกรอบราคาถ้าดูก่อนหน้านี้แท่งเทียนก่อนหน้าหลังจากที่ได้มีการทะลุนะคะ 0.7368 นี่คือราคาของสัปดาห์ก่อนหน้ามันต้องทะลุกรอบราคานี้ไปและไป เจอแนวต้านที่สำคัญ 0.74258 นะคะของคู่ออสเตรเลีย กรอบเวลารายวันเมื่อวานนี้ก็ได้ปรับตัวขึ้นมาที่ 0.73393 นะคะ และในวันนี้ช่วงเวลาที่ตลาดเปิดนะคะกรอบเวลา 4 ชั่วโมง ก็ยัง วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆอยู่นะคะยังไม่มีความแรงยังไม่ทะลุราคานั่นเอง 4 ชั่วโมงนะคะถ้าย่อกราฟดูจะเห็นได้เลยว่าการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องใน trend line ที่เป็นขาลงจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันต้องทะลุราคาเมื่อวานก่อน 0.73393 ถึงจะเป็นการยืนยันของการจะปรับตัวขึ้นต่อไปที่ราคา 0.7388 นะคะถ้าดูจากกรอบเวลา 4 ชั่วโมง ในกรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังไม่มีความชัดเจน ข่าวนั้นก็ยังไม่มีความแรงเท่าไหร่ที่จะทำให้กราฟเกิดการเหวี่ยงนะคะของคู่ออสเตรเลีย ลักษณะนิสัยของกราฟออสเตรเลียเนาะที่เคยเทรดมาก็จะค่อนข้าง เหมือนวิ่งช้าๆ วิ่งอยู่ในกรอบ แคบๆนะคะ ไม่ค่อยหวือหวาเหมือนคู่สกุลเงินพวก GU EU นะคะ จะวิ่งในช้าๆ ถ้าเกิดเข้าออเดอร์ไปแล้วมันยังไม่เป็นกำไรใน 1 วันนะคะ บางที 2 อาทิตย์ก็มีนะคะ 2 อาทิตย์ก็มีในการเข้าซื้อขาย เพราะฉะนั้นก็วิเคราะห์ก่อนการเข้าซื้อขาย ถ้าไม่ชัดเจนก็รอดูพฤติกรรมการทะลุกรอบราคาก่อนนะคะ กลยุทธ์ในการเทรดก็ยังใช้เหมือนเดิม คือถ้าเราจะเทรดกรอบเวลาไหนนะคะ ย้อนไปดูในรายวันรายสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วจะเทรดกรอบเวลาไหนให้เราดูว่าใน 4 ชั่วโมงมันมีสัญญาณการเข้าซื้อขายหรือไม่ ในแท่ง 1 ชั่วโมงมีความชัดเจนไหม บางคนเขาก็เทรดกรอบเวลา 30 หรือ M15 นะคะ ขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาที่เข้ามาดูนะคะ มันมีสัญญาณการเข้าซื้อขายยังไงบ้าง ถ้ามันไม่ชัดเจนแบบนี้รอดูค่ะ รอดูนะคะ รอดูสถานการณ์ จะเทรดกรอบเวลาไหนก็ หาแนวรับแนวต้านเพื่อตั้ง stop loss และตั้ง TP ได้นะคะ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์กราฟคู่สกุลเงิน AUDUSD นะคะ ในช่วงเช้านี้ ในสถานการณ์ที่มีการประกาศข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวที่สำคัญนะคะ ตัวเลข GDP ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะคะ ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็วิเคราะห์รอดูการปรับตัวขึ้นลงที่มีการทะลุเบรกแนวรับแนวต้านที่สำคัญเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะคะ ที่จะทำให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถนำวิธีต่างๆที่ตาแนะนำไปนะคะ ไปสามารถปรับใช้วิเคราะห์ได้กับทุกสกุลเงินนะคะ มันจะทำให้เราจัดการในเรื่องของความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ค่ะ ถ้าใครมีข้อแนะนำนะคะ ยังไงก็สามารถแนะนำมาได้นะคะ พูดคุยกันได้ผ่านช่องทาง YouTube และก็สอบถามได้นะคะ ผ่านเพจ Forex เทรดง่ายสไตล์ตาอันจะเป็นการวิเคราะห์ Price Action ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนาะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ